สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Polestar สอง นะ แล้ววันนี้นะเราจะขับ พัน กิโลเมตรกับคันนี้ เราเลือกขับที่นอร์เวย์นะ เพราะว่ามันมีโคโรนาปัญหาหน่อย Polestar สอง คุณก็คงจะเห็นแล้วนะ อันนี้เป็น performance pack หรือว่าหลายคนก็จะเรียก พี พี performance pack นั่นแหละ พี พี มีเบรกใหญ่กว่านี้ ล้อสิบ ยี่สิบ นิ้วแล้วนะ แล้วก็เรากำลังชาร์จตอนนี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ควรจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  หรือว่า เก้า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 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้เราก็ live stream นะ วุชอันนี้เป็นอย่างนี้เลย ชอบใช่ไหม เนี่ยมันบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มนะ อีกสี่นาทีเราจะเริ่มแล้ว แล้วปกติเราก็จะขับตอน กลางวัน แต่ว่าคราวนี้เราต้องขับกลางคืน เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดารถมันจะติด ที่ออสโล plan คือเราจะขับจากนี่ไปทางใต้ ใกล้ถึงชายแดน แล้วก็กลับ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ ซูเปอร์ไฮเวย์มันจะอยู่ที่นี่ แล้วก็จะกลับไปทางนี้ แล้วก็ขับไปทางเหนือ แล้วก็ต้องขับไปมาสักสองรอบ แล้วก็ กลับมาถึงที่นี่ มันจะเราจะมาถึงที่นี่ อีกอีกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ ตอนหกโมงเช้าเลย <laughs> ผมก็ได้เตรียมขนมอะไรนิดหน่อย แล้วก็ข้างหน้านี่ในใน front นี่ก็มี Red Bull เตรียมหมดแล้วนะกำลัง live stream โอเค อีก สาม นาที เดี๋ยวเราต้องเออเราน่าจะถอดแล้วนะ ไม่ต้องชาร์จแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ขับ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะ เราเพิ่งจะผ่านเอ่อเฟรดริกเอ้ยซัลซ์บวร์ก แล้วก็ ตอนนี้นาฬิกา สองทุ่มเนี่ย แค่สองทุ่มนะมันเริ่มมืดแล้วนะ หน้าร้อนนี่มันหมดแล้วที่นอร์เวย์เนี่ย แล้วก็ ข้อมูลก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเลย โอ้ มันแดกไฟฟ้านักนะคันนี้อ่ะ <laughs> หานี่แบบเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมี auto steer นั่นเนี่ยมันก็มันก็ขับเองแล้วไม่ต้องถือพวงมาลัยก็ได้ เอ๊ะเลิศนะ Volvo แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราต้องขับอีกสักสิบ สิบกว่ากิโลเมตร แล้วเราก็จะกลับรถแล้วก็ขับกลับไปออสโลนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Circle K ที่เลียแล้วนะ แล้วก็ เราก็ขับได้แค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรก่อนเราต้องชาร์จครั้งแรกไงแล้วตอนแรกผมก็กะว่าจะชาร์จที่เกรินกอนทอกแต่ว่า อันนั้นเป็นที่ชาร์จเก่านะ แล้วมันมันใครก็ไม่รู้ใส่สติ๊กเกอร์ว่า maximum เก้าสิบ กิโลวัตต์ อันนี้มันเป็น เอ บี บี เป็น ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ตอนนี้เราได้รับตั้งร้อยกว่ากิโลวัตต์นะ ก็ชาร์จเร็วนั่นแหละคันนี้ ถ้าตอนแบตเตอรี่ต่ำนะ มันจะชาร์จ มันจะรับตั้ง ร้อยสามสิบ กิโลวัตต์เลยนะ ก็ดี อ่าโอเค โชว์รถหน่อย ฮะ คล้ายๆ Volvo หน่อย คล้ายๆ Saab ใช่ไหม คนไทยเขาจะชอบ อืม ฝันถึง Polestar มันงามนะ โอเค แล้วก็ ที่ชาร์จที่นี่นะ อันนี้มันเป็น เอ บี บี อ่ะ ก็เหมือนที่เมืองไทย เมืองไทยก็น่าจะมี เอ บี บี นะ แล้วเราถ้าเราดูจอนะ เราก็ กะได้ว่ามันมันเร็วแค่ไหน เราเอา ยี่สิบแปด กิโลวัตต์ hour หาร สิบสี่ นาที แล้วก็คูณ หกสิบ ก็จะกลายเป็นกิโลวัตต์ แต่ว่ามันเป็นก่อน charging loss หัก charging loss ไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังเป็น ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะ แต่ว่าโอ้เมื่อกี้นี่มันเป็นเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ตอนนี้มันเริ่มลดลงแล้ว ไปเหลือเป็น สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เร็วนะ โอ้โห มัน cooling มันกำลังทำงานนะ แอร์มันกำลัง cool แบตเตอรี่ ได้ยินเสียงวุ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 งเลยอะ Time to shut down. No, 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 continue, continue. ไม่ต้อง shut down เลยนะจะ shut down เลยนะ โอเค plan ตอนนี้นะ เราจะชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เราจะขับไปทางใต้ อ่าเราจะขับ ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ผมได้กะแล้วว่า เราอยู่นี่ เราจะขับไปทางใต้นี่เลย ถึงที่เราจะกลับรถ แล้วก็ขับไปทางเหนือ แล้วเราจะจอด ที่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็น ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเลย เป๊ะเลย เราจะพยายามไม่จอดบ่อย เพราะถ้าเราจอดบ่อย มันก็ต้องเสียเวลาออกจาก ออกจากถนนใหญ่ ต้อง เสียบอะไรนั่นแหละ ต้องโชว์ อาร์ เอฟ ไอ ดี อะไรมันต้องเสียเวลา หลายนาทีอยู่ ตอนนี้เราไปถึงที่เราจะกลับรถแล้วนะ มันชื่อลอนกองลองลองกองเงินเนี่ยนะ แล้วก็ <laughs> มันใช้ไฟฟ้า เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มแล้ว แปลว่าเราได้ขับแล้วก็ชาร์จ สี่ ชั่วโมงแล้ว โอเค เนี่ยที่นี่แล้วนะ เราจะกลับรถแล้วก็จะขับไปทางเหนือ โอเคเนี่ยมีปัญหากับ handshake กับ Delta Charger นะ เราจะลองนะ ผมได้ลอง สิบ กว่าครั้งแล้วเนาะ อาจจะเป็น สิบห้า ครั้งเลย เราเสียบแล้วก็ใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วทุกครั้งเลย มันก็จะเริ่ม มันก็จะบอกว่ามันจะเริ่ม start charge แต่ว่ามันจะ fail handshake แล้วมันก็จะบอกว่าหยุดชาร์จ แล้วก็ชาร์จไม่ได้ หลายครั้งเลย เรามีปัญหาเหมือนกันเลยที่อื่นด้วยอ่ะ เนี่ย มันก็หยุด แล้วก็เป็นสีแดงนี่นะ ก็แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งเราไปที่โน่นได้ที่ Circle K มันมีที่ชาร์จ แต่ว่าอันนี้อ่ะเราเสียเวลา เดี๋ยวเรามา สี่สิบ ใช่เราเสียเวลา สิบ นาที เราต้องหักไป สิบ นาที เพราะว่ามีปัญหาคงจะเป็นปัญหากับซอฟต์แวร์ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ดีนะ ใครที่ไม่รู้เรื่องเขาก็คิดว่ามีปัญหากับรถ เนี่ยเมื่อกี้เราไปลองที่โน่นนะ Grønn Kontakt นะ แล้วก็ผมก็ย้ายรถมานี่นะ เสียบครั้งแรก show อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วมันก็เริ่มชาร์จเลยอะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลย เนี่ย มันต้องเป็นปัญหากับ Polestar Polestar มันมีปัญหากับ handshake ตอนมันจะ communicate กับ Delta Charger อันนี้เป็น Tritium ถ้าเป็น Tritium อื่น เอ บี บี อะไรอย่างอื่นไม่มีปัญหาเลย มันจะเป็นแต่ Polestar กับ Delta Charger แค่นั้นนะอันนี้เราก็ชาร์จแล้วนะอ๋อรถรับ ร้อยหก กิโลวัตต์ เดี๋ยวมันจะน่าจะเป็น ร้อยสามสิบ กิโลวัตต์เลยนะ แล้วก็มีเวลาที่นี่สักครึ่งชั่วโมงเออสามสิบห้า นาที ได้มีเวลาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินไหมอืมอาจจะหาอะไรกินเพราะว่าที่อื่นมันอาจจะไม่มีร้านอะไรนะยังไม่รู้แล้วนะ เอ่อโอเค โอเค ผมได้เข้าห้องน้ำแล้ว แล้วก็ซื้ออาหาร แต่ว่าที่จริงมันมีคนหนึ่งมา มี follower คนหนึ่งเข้ามาหา แล้วเขาก็เลี้ยง แล้วมันมีปัญหานะเราชาร์จที่โน่นเมื่อกี้นี้นะ แต่มันมันมีปัญหาว่า speed น่ะมันมันลดลงจนถึงเกือบศูนย์แล้วนะ แล้วก็ขึ้นใหม่มันมันหลายครั้งเลย ตอนนี้เราก็ลองย้ายมาที่นี่ แล้วก็เราก็ต้องดูเฝ้าดูว่ามันจะมีปัญหาอีกไหม แต่ว่าก็แปลว่าคราวนี้นะ เราเสียเวลาไปตั้งตั้งนานแล้วนะ มันน่าจะเราหักเวลาไปหนึ่งไอ้สิบนาทีที่เราเสียเวลาที่โน่นแต่ที่นี่ก็เออไม่รู้นะ จะหักไปกี่นาทีเนี่ยฮะตอนนี้โอ้ร้อยสามสิบห้ากิโลวัตต์เลยนะฮะเมื่อกี้มันไม่ได้ร้อยสามสิบห้านะอ๋อเอา โอเคตอนนี้เราได้ผ่านเอ่อการ์ดมวนแล้วนะ แล้วก็กี่โมงแล้ววะ โอ้เกือบตีสองแล้วเนี่ย ตีหนึ่งสี่สิบห้า แล้วก็ที่นี่นะ ถนนโล่งมากเลย ไม่มีใครสักคนเลยเงียบเลย ทุกคนหลับอยู่บ้านหลับ <laughs> แล้วก็ เราก็ขับ ขับโวยฮะ ที่นี่เป็นร้อยสิบนะเราขับร้อยสามสิบเหยียบร้อยสามสิบเลย แต่ว่ามันมันกินไฟฟ้าเยอะนะสองร้อยหกสิบสองวัตต์เอาต่อกิโลเมตรเลย <laughs> นี่เราเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะขับไปอีกสักพักหนึ่งก่อน ให้มันเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์เราก็จะไปจอดที่ Ionity นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Circle K เอ่อมินสุดนะเรากำลังชาร์จเนี่ย แต่ว่า โอเค ผมจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อกี้ผมไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลย เพราะว่าตอนแรกผมไปไปจอดที่โน่น มันเป็น ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ลองสองสามครั้งมันไม่ได้ handshake มีปัญหา มันก็จะบอกว่า มันไม่ชาร์จนั่นแหละใช่ไหมแล้วผมก็ย้ายรถมาไปอีกที่หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เหมือนกัน ลองตั้ง สี่ห้า ครั้งไม่ได้ แล้วผมก็ย้ายมาที่นี่ แล้วก็ลองอีกหลายครั้ง มันก็ fail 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 หลายครั้ง แล้วก็อยู่ดีๆก็ work แล้วผมเสียเวลาอีกสี่ สี่นาทีแล้วนะ คนที่ live stream เขาบอกอะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ ปกติมันจะรับ ร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ เอ่อตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเนี่ยแค่นี้มันก็เป็นแค่ เก้าสิบ กิโลวัตต์ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ มันอยู่ที่ ร้อย กิโลวัตต์นิดหน่อย มันชาร์จช้านะเนี่ย ไม่รู้เป็นไรแล้ว ผมก็ไม่อยากจะย้าย เพราะถ้าย้ายไป มันก็อาจจะมีปัญหาอีก แล้วก็ไม่ work ก็ เราได้ถ้ามันเริ่มชาร์จก็อย่าไปยุ่งเลย <laughs> แต่ว่ามันมีปัญหานะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับชาร์จหรือว่าเป็นเกี่ยวกับรถ เพราะว่ารถมันมีปัญหา handshake อะหลายครั้งอ่ะ มัน มัน ผมบางทีผมรู้สึกว่า ซอฟต์แวร์ของรถ Polestar มันมันมันเป็น beta version มันยังไม่พร้อม มันยังมี bug เยอะ แล้วก็หลายอย่างนะที่มันยังไม่ work อ่ะ เรายังเราใช้ ยู เอส บี ฟังเพลงไม่ได้ แล้วก็ Apple CarPlay ก็ยัง work ไม่ยังไม่ work แบบ แล้วก็มีหลาย อย่างนะ คนนอร์เวย์ที่เขาเริ่มใช้อ่ะมันมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับ สิบสอง โวลต์เกี่ยวกับ อย่างอื่นด้วย แล้วก็ไฟก็สูงไปต้องปรับ โอเค แต่ว่าเราก็ต้องจำเป็นต้องชาร์จนี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เวลาอีกสัก ยี่สิบ นาที โอเค เราเริ่มขับแล้วนะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้นะ มันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ ตั้งแต่เราเริ่มขับนะ มันมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตอนนี้เป็น สองร้อยหกสิบเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแปลว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นประมาณ สามร้อย วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่าผมไม่มีโอกาส reset trip แค่ตั้งแต่เราชาร์จหลายคันนะเหมือนกับเทสลามันก็จะแบบว่ามีหลังจากเราชาร์จแล้วว่าใช้เมื่อไหร่ใช้เท่าไหร่อะใช้เท่าไหร่นะเฮ้ยพูดพูดไม่ได้นะตอนนี้อ่ะมันมันเริ่มดึกแล้วนะ <laughs> แต่ว่าโอเค แล้วก็อ่าแต่ว่ามันก็หนาวแล้วเนี่ยเจ็ดองศาแล้วก็มีลมข้างนอกอะแล้วตอนนี้นะก็ตีสามแล้วนะ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่าตะวันมันจะขึ้นกี่โมงนะ และคันนี้อ่ะมันมีมันมี Google อ่ะนะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะพูดอย่างนี้แล้วนะ Hey Google, when is sunrise in Oslo?
Today, the sun will set at seven thirty p m.
นั่นไม่ใช่ Hey Google, when is sunrise in Oslo?
In Oslo today, the sun will rise at six fifty a m.
อ่าโอเคหกโมงห้าสิบตะวันขึ้น แล้วก็ Hey Google, can you change voice?
Here's an example of one of my other voices. Would you like me to use this one?
No.
Okay, if you want to hear more voice options, you can find them in Google Assistant settings on your phone.
Hey Google, tell me a joke.
I'll let you decide whether this one is sarcastic. What do you call a belt made of watches? A waste of time.
<laughs> โอ้แต่ว่ามันไม่พูดมันไม่รู้ภาษาไทยนะ Hey Google ตอนนี้กี่โมงที่นอร์เวย์
On the website C N N dot com, they say, the People's Liberation Army Air Force has trained macaques to keep its troops safe by discouraging birds from nesting near the Air Force base.
What? Cancel. What?
To find out more, look for the link in your Google Home or Google Assistant app.
โอเค มันไม่รู้ภาษา Thai Hey Google, change language to Thai.
Sorry, I can't do that yet.
อ่าฮานี่แบบเฮ้ยรู้เรื่อง <laughs> โอเค โอเค เรามาถึง Ionity ต่อแล้วนะ แล้วก็เราต้องชาร์จอีก สอง ครั้งนะ เพราะว่าตอนนี้เราขับได้เกือบ แปดร้อย กิโลเมตร แล้วถ้าเราจะขับอีก สองร้อย กิโลเมตรนะสองร้อย กว่ากิโลเมตรมันมันยาก เราต้องชาร์จนาน เพราะฉะนั้นเราจะชาร์จแค่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราจะชาร์จถึงสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ แล้วก็โอ้ที่นี่นะเงียบเลยนะ แต่ว่ามันหนาว มีลมแรงหน่อยแล้วก็หนาว อ่าแต่ว่า ตอนนี้เราเริ่มรับ ความเร็วมันมันเร็วหน่อยนะเฮ้ย ร้อยสิบเอ็ดนะทำไมมันช้านิดหน่อยอะแปลกนะ มันน่าจะเป็นเมื่อกี้มันเป็นร้อยสามสิบแป๊บเดียว แล้วก็เป็นร้อยยี่สิบนิดหน่อยตอนนี้ ไม่รู้ทำไม แต่ว่าผมสังเกตนะว่า เมื่อกี้นี้ มันก็ handshake fail มันก็ไม่ไม่มันก็ไม่ชาร์จครั้งแรก แต่ว่าผมก็ ตอนมัน ลองอีกครั้งครั้งหนึ่งนะ ผมก็ ดันดันอันนี้ดันปลั๊ก ให้มันอยู่แบบดันไปหารถ แล้วมันก็ work เลย เพราะว่า ผมเจอปัญหากันแบบนี้กับ e-tron เหมือนกันนะ ว่า สายชาร์จเนี่ยมันหนักมาก แล้วมันทำให้มันไม่เหมือนกับว่ามันไม่ connect ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนมันกำลังเช็ค handshake หลังจากนั้นถ้ามันเริ่มชาร์จแล้วเราก็ปล่อยได้ มันอาจจะเป็นปัญหานี้ตั้งแต่แรก แต่ว่าผมลืมนึกถึงนี่เลย เพราะว่าที่นี่นะ มันเหมือนกับว่าพื้นมันเนี่ยพื้นมันไม่ได้ smooth มันมันมันเอียงทางนี้นิดหน่อย มันอาจจะทำให้น้ำหนักของสาย มันผิดนิดหน่อย แต่ว่าที่อื่นมันบังเอิญว่าเราเจอที่ที่มันเรียบดีแล้วมันก็ work ครั้งแรกนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าโอเค ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลานะ เราจะอยู่นี่อีกประมาณ สิบห้า นาทีไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะไปอีกรอบหนึ่งแล้ว เอ้ย อันนี้มันแปลกนะนะ เพราะว่า ทุกทีมันน่าจะเริ่มช้า มันมันน่าจะชาร์จร้อยเกินร้อยกิโลวัตต์จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้มันเหมือนกับมันเริ่มลดความเร็ว เอ่อ เร็วกว่าเมื่อก่อนนะ ไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไร เพราะว่า คันนี้มันก็มี active cooling นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเราชาร์จหลายครั้ง วันเดียวกันมันอาจจะ เหนื่อยหรือว่าอย่างไงเนี่ยแบตเตอรี่มันเหนื่อยหรือว่าอย่างไงไม่รู้นะ <laughs> แบตเตอรี่อิดนะวะอิดป่ะเฮ้ย <laughs> เออโอเค แต่ว่าเราต้องการแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะขับไปแล้ว ตอนนี้เราชาร์จครั้งสุดท้ายนะ เราได้ขับเกือบ เก้าร้อย กิโลเมตร เราต้องขับอีก ร้อยห้า กิโลเมตรแค่นั้นนะแต่ว่าตอนนี้นะหกโมงเช้าแล้ว แล้วก็มันเริ่มสว่างแล้วเนี่ย ฝั่งโน้นนี่สว่างแล้วเนาะเนี่ยเนี่ยตะวันกำลังจะขึ้นแล้วว่ะ <laughs> เราได้เดินทาง สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วได้เดินทางแล้วก็ชาร์จ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วเราต้องขับอีกเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่หรอก เราต้องหัก ยี่สิบ นาที เพราะว่าเรามีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับชาร์จ แล้วก็ผมลองครั้งนี้นะ ตอนเราตอนรถมันกำลัง handshake ผมก็ดันอันนี้เข้าไป แล้วมันก็ work ครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นผมว่าปัญหาที่เรามีตั้งแต่แรกนะ เราต้องดันปลั๊กตอนมันกำลัง handshake แล้วมันจะ work ทุกครั้ง โอเค เราจะชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จริงเราต้องไปแล้วนะ <laughs> โอเค เราต้องไปแล้ว โอเค ต้องเตรียมตัวไปแล้ว อ่าอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เราขับเนี่ยนะเออรอบสุดท้ายใช่รอบสุดท้าย แล้วก็ตอนนี้ก็หกโมง แปดนาทีแล้วนะ และ เอ่อมันก็ใกล้ถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วว่ะ เราต้องรออีก สิบสอง นาที โอเค แล้วเราก็ได้ขับ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตรแล้วนะ เราค้างอีก เก้าสิบหก กิโลเมตร เออ โอเค แต่ว่าตอนนี้นะ รถมันเยอะขึ้นแล้วนะหกโมงเช้าอ่ะ ผมไม่เคยเห็นแล้วนะเนี่ยหกโมงเช้ารถหนักขนาดเลย อ่าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่กลับไปในเมือง เราจะ เราจะให้มันครบ พัน กิโลเมตรนอกเมือง เพราะว่าถ้าเราจะขับเข้าไปในเมืองนะ รถจะติด แล้วก็เสียเวลา ก็จะมัน ยังไงก็ได้เนี่ยโอ้โห รถเยอะว่ะ ฮะ ผมไม่เคยเห็นตะวันตกตะวันขึ้นเนี่ยหกโมงเช้าส่วนใหญ่ผมก็จะนอน <laughs> ตื่นสายทุกวันเลยนะ Right, we're gonna do the countdown. nine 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 five, a little bit late here. nine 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 six. nine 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 seven.
Nine nine nine. Not paying attention. Nine nine nine. One thousand. <laughs> One thousand there. What is the time? Six fifty-six. So that means um, eleven hours and thirty-six minutes. Yeah, eleven hours and thirty-six minutes. Oh, let's get over there. I was a bit late because there was some traffic and the truck I had to pass. โอเค เราเสร็จแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะ ผมก็ลองอีกทีหนึ่ง เสียบชาร์จ แล้วก็เหมือนกันนะทุกครั้ง ผมก็พยายามดันปลั๊กแบบดันใส่รถนิดหน่อย แล้วมันก็ชาร์จ มันก็ไม่มีปัญหาเลยนะ ทุกครั้งเลยนะหลังๆนั่นน่ะ ก็แปลว่า ผมว่าใครที่เจ้าของนะ ใครที่ซื้อรถคันนี้ ถ้าเขารู้ว่าเราต้องดันนะเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเลย เราก็จะชาร์จได้ทุกครั้ง และผมว่าผมเสียเวลาหลายครั้งแล้วนะ ทุกครั้งที่ผมชาร์จนะ โอเค มันอาจจะไม่ work ครั้งแรก แต่ว่าผมก็ลองสองสามครั้งแล้วมันก็ work ผมก็ว่าเออช่างมันเราไม่ต้องหักหนึ่งหนึ่งนาทีสองนาทีที่เราเสียเวลา ที่มันก็รวมแล้วมันก็เป็นหลายนาทีนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมว่าเราเอาเป็นว่าคันนี้มันใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง มันไม่ใช่เป็น สิบเอ็ด ยี่สิบ สามสิบห้าหรือเป็น สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง ก็มันก็โอเค แต่ว่าผมว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ ผมตอนแรกผมกะว่ามันจะมันจะใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ว่ามันใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่เราคิดนะ ก็เพราะว่ามันข้างหน้ามันสี่เหลี่ยมมันมันยังไงไม่รู้นะ มันใช้ไฟฟ้าเยอะก็ต้องชาร์จนาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนเราชาร์จ มันใช้เวลานานกว่าที่เราได้เห็น ตอนผม test แล้วก็ถ่ายวิดีโอมานะ มันชาร์จเร็วกว่านี้ เหมือนกับว่าตอนมันขับได้สักพักหนึ่งแล้วก็ชาร์จหลายครั้งขับแล้วก็ชาร์จ เหมือนกับว่าแบตเตอรี่มันเริ่มเหนื่อย แล้วมันก็เริ่มชาร์จช้ากว่าปกติ แต่ว่าผมว่าถ้าเรากลับไปที่บ้าน เราให้แบตเตอรี่มันพักหน่อย มันก็คงจะชาร์จเหมือนปกติ แต่ว่าอันนี้มันมี active cooling มันไม่ใช่เป็น rapid gate เหมือน Leaf หรือมันเป็นอย่างอื่นคล้ายๆคล้ายๆ Honda E ตอน Honda E ขับ หนึ่งพัน กิโลเมตรมันก็มันก็ชาร์จช้ากว่าปกติ ตอนเราได้ขับสักพักหนึ่งแล้วนะเออแต่ว่าโอเค คุณก็คงได้ยินว่าเสียงนี่จะแย่แล้วตอนนี้ผมก็จะกลับไปบ้านแล้วก็พักผ่อนนะ ก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็ขอกลับมากันใหม่ สวัสดีครับ